เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมปลูกสวน เติบโต ซึ่งผมก็น่าจะได้พัฒนาสวนไปขั้น น่าจะ 0.1% อะ พัฒนาสวนไป 0.1% ตอนนี้มันยังไม่ค่อย 100% เท่าไหร่ ผมจะเน้นไปทางสตรอเบอรี่ผลผลิตของเรา ผมกะว่าผมอยากจะได้ต้น ไอ้เจ้าต้น ใหม่ๆอ่ะ นี่พวกเนี่ย แคคตัสหรือว่า แอปเปิลหรือ อยากได้พวกนี้ เพราะว่ามันก็ขายดีอยู่หรอก เดี๋ยว3 นาที ทำไมนี้ขายไม่ได้ ขายแล้ว ปรึงขาย อันนี้คืออะไรเนี่ย เออ เก็บโอ้สตรอเบอรี่เต็ม สตรอเบอรี่เต็ม พืชผักคือหาแบบโคตรยากเลยที่ขายอะ บางครั้งก็ขายต้นแพงๆบางครั้งก็ไม่ขาย ตอนนี้ผมก็แบบจะซื้อแบบถล่มทลายเพราะตอนนี้ผมมีแบบ 180,000เล่นเกมนี้แบบโคตรนานโอเค อุ้ยอ๋อข้าวโพดเหรอ อ๋อมันคือต้นข้าวโพดก็สงสัยตรงนั้น แล้วก็ นี่ โอเค พอมันโตแล้วมันก็ออกผลผลิตไปเหมือนกันนะ สต็อก ขายได้เท่าไหร่ 9,000 โอ้โห ผลผลิตเลยน่าซื้อ ผมอยากได้ต้น นี้อยู่นะ แล้วก็แบบแคคตัสอะแคคตัสกับ มะพร้าวอะต้นมะพร้าวอะ แต่ ซื้อ อะไรไปก่อน ไม่ซื้อหรอกทำสวนต่อสตรอเบอรี่คือ ผ่านไปไม่กี่วิคือเก็บได้เรื่อยๆเลย สตรอเบอรี่ โห ทำเงินได้เรื่อยๆ เรารอแค่เวลา ที่จะขายแค่นี้แหละ ตะกี้ขายไปเท่าไหร่ 4,000 อุ้ย15 วิ15 วิโอเค เรารอไปทางตรงนี้ก่อน ถ้ามันมาจะได้รีบกดซื้อเลย สามอันนี้ก็อยากได้นะ โอเค มา อะไรอ่ะ ขายอะไรอ่ะ โฮ restock ไม่มีพวกนี้ขายเลย งั้น นี่ดีกว่า อันพวกต้นนี้มันน่าจะทำกำไรได้ แถมโตไวด้วย ซื้อมาทำกำไร มันได้ต้นละพันแต่มันขายแค่600ถือว่าได้กำไร นี่ โตไวไวขายได้1,000เก็บแต่สตรอเบอรี่ไป ขายทีเดียวเลย โอเคมะเขือเทศ ไป นี่มันน่าจะได้หมื่น นี่ไงทุกคนแค่นี้คุณทุกคนก็จะสามารถทำกำไรได้ ตอนนี้ผมมี200,000แล้ว เพ่งเล็งไปที่ของแพง เพ่งเล็งของแพงไม่มีของแพง เราไล่ซื้อจนหมดอะ เขาไปหามาจากไหนเนี่ยโห มะม่วง มะพร้าวกระบองเพชรแคคตัส แล้วก็อะไรมากมายเขาไป หาซื้อจากไหนเนี่ย ทำไมหาซื้อเรา ไม่เจอ หน้าฝน นี่สตรอเบอรี่ต้นใหญ่นะ นี่คือต้นอะไร เดี๋ยวทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ย ปกติมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ นี่มันไม่เข้าพวก โอเค โอเค สต็อกแม็กอันนี้ขนาดแบบยังไม่ได้นั่นเลยยังไม่ได้เอา ไปด้วย 5,000ฟาร์มตังเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้300,000ดีไม่ดีมันจะถึงล้านถ้าฟาร์มยาว โอ้ยอะไรนั่นน่ะนั่นนั่นนั่น อะไรยักษ์ๆน่ะ อยู่ไหนอะ นี่ปะ ไม่ใช่ อุ้ย ตัวไวเกิน สตรอเบอรี่เก็บได้เรื่อยๆเลย น่าจะเป็นดี ขาย 8,000อุ้ยโอ้โหทำไมมันดูไวจังอะเห็นแป๊บเดียวเอง เก็บผลผลิตได้2 4 3 3 4รอบเอง แป๊บเดียว restock อะ ก็เป็นคนดี8 7 6 3 2อันนี้ผมน่าจะซื้อได้แบบซื้ออันนี้ได้เลยมั้งเนี่ย เพราะเรามีตังค์อยู่100,000แต่ว่า มันจะ drop ใช่ไหม เอาผลมังกรก็ได้ dragon อะหรือว่าจะเป็น นี่อันนี้ ก็ได้ ที่มันขายตรงนี้ เฮ้ยซื้อตึง mango ไม่รู้ว่าดีหรือไม่แต่ซื้อมาก่อน ไม่รู้ว่าเป็นผลดีหรือเปล่า ซื้อมาก่อน เอาไว้ตรงนี้เลย ต้นนั้นเท่าไหร่ ผมว่ามันขึ้นยากอยู่นะ 1%ปล่อยซื้อแล้วปล่อยทิ้งไว้ เฮ้ย โอ้โห ยักษ์ ผมว่าเก็บอันนี้เสร็จแล้วก็ไปขายก็น่าจะจบคลิปได้แล้วครับ ไม่สนใจละ อย่างน้อยได้ mango ก็ดี สเก็ตเฮ้ย เกษตรกรเชอเกษตรกรสตรอเบอรี่ โอเค ปั้น แล้วต้นมะม่วงของเรามันก็จะเป็นอย่างนี้เหรอ อันนี้ผมขอถามไม่ใช่นะ อ๋อ ก็ดี ดูดิ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ Goodbye.